You fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and
สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 234 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะขอแจ้งให้ทราบก่อนเลยนะคะว่าทางช่องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ แต่รับรองนะคะของทุกชิ้นถึงมือทุกชิ้นนะคะ รับรองเลยค่ะถึงทุกองค์ 100% ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอกระไหลทองปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย สวยเดิมนะคะ วันนี้เราจัดมาถึง2เหรียญนะคะ ที่สำคัญสวยเหมือนกันทั้ง2เหรียญค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพอปลอนะคะ สวยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะ ที่เจอก็เจอแต่ไม่สวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอนะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่เหรียญละ200ค่ะ ถ้าท่านใดรับคู่ก็400นะคะ จะรับเดี่ยวรับคู่ได้หมดนะคะ สวยทั้งคู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกรุงเทพปี 2467 เนื้ออัลปาก้าสภาพดีมาก สภาพดีนะคะ เหรียญเก่าสภาพดีน่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้ออัลปาก้านะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่750ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสามัคคีมีสุขกูผู้ชนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ปี 2521 เนื้อทองแดง สภาพสวย สวยเดิม น่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะสภาพดีเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงวัดปากน้ำรุ่น6พระไตรปิฎกปี 2532 วัดปากน้ำกรุงเทพสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สภาพดีนะคะ ขึ้นชื่อว่าพระวัดปากน้ำนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงวัดปากน้ำรุ่น6นะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเฒ่าวัดข้างคาวจังหวัดชัยนาทปี 2519 เนื้อกระไหลทองหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสกสภาพดีหายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะถือว่าสวยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเฒ่านะคะ ไม่ค่อยเจอแล้วนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเฒ่าวัดข้างคาวนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อปั๊มพระสังกจายวัดพระสังกจายกรุงเทพเนื้อทองเหลืองสภาพสวย สภาพสวยนะคะสวยน่ารักนะคะสำหรับพระสังกจาย น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระสังกจายนะคะวัดสังกจายนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระนาคปกบรรจุกิ่ง เนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพสวย เป็นพิมพ์ปกนะคะเป็นรูปหล่อพิมพ์ปกนะคะ สภาพสวยนะคะเก่ามากค่ะ น่าเสียดายนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระนาคปกบรรจุกิ่งนะคะเนื้อทองผสม สวยๆเดิมๆเก่าองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะ กิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระบัวเข็มศิลปะเขมรบรรจุกิ่งเนื้อทองผสมสภาพดีมาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะเก่ามากเลยนะคะเก่าแล้วสภาพดีก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะ กิ่งยังดังนะคะถือว่าสมบูรณ์นะคะเก่าจริงค่ะค่ะสำหรับพระศิลปะเขมรนะคะบรรจุกิ่งเนื้อทองผสมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงพ่อกวยหลังยันหนุมานปี 2566 วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทตอกโค้ด เลี่ยมพลาสติกเดิมจากวัดสวยมากน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆจากวัดเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองแดงแล้วก็ปั๊มชื่อวัดกับพศนะคะ สวยเดิมน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับรูปหลวงพ่อกวยหลังยันหนุมานนะคะปี 2566 เดิมๆจากวัดองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นบูรณะโบสถ์30 ปีวัดปราสาทบุญยวาสกรุงเทพปี 2536 เนื้อผงปลุกเสกพิธีใหญ่กล่องเดิมสวยมาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นบูรณะโบสถ์30 ปีวัดปราสาทนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเนื้อผงปิดทองในพิมพ์วัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2535 กล่องเดิมสวยมาก น่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ทองในพิมพ์นะคะสวยมากนะคะ สวยสมบูรณ์เลยนะคะเป็นเนื้อผงนะคะสำหรับ เจ้าแม่กวนอิมนะคะค่ะสำหรับเจ้าแม่กวนอิมนะคะสวยๆทองในพิมพ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์หลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2554 หลังไก่กฐินเนื้อฝาบาทต่อโค้ดหมายเลขกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะคะเต็มเหรียญเลยนะคะ ตอกโค้ดนะคะซ้ายขวานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นไก่นะคะ สวยมากนะคะสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อรวยนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อหินหยกขาวรุ่น1ปลดหนี้วัดป่าดอยผาคำจังหวัดเชียงรายกล่องเดิมปี 2562 สภาพสวยหายากสร้างน้อย น่าเก็บน่าใช้นะคะสวยมากค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะเป็นพระปิดตาหินหยกสีขาวนะคะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะสวยเดิมค่ะด้านหลังก็จะมี วันพศแล้วก็วัดนะคะ สวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมจริงๆนะคะมีสักชิ้นติดตัวนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อหินหยกขาวรุ่น1ปลดหนี้นะคะสวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งวัดช้างเนื้อนวโลหะจังหวัดนครนายกรุ่นกฐินนำฤทธิ์ปี 2559 อาจารย์เดชสร้างกล่องเดิมต่อโค้ด สภาพดีนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สภาพสวยสภาพเดิมนะคะ กิ่งดังนะคะน่าใช้น่าเก็บถือว่าสมบูรณ์นะคะ สวยนะคะต่อโค้ดที่ฐานด้วยนะคะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะกับพระสวยๆค่ะสำหรับพระกิ่งวัดช้างนะคะเนื้อนวโลหะจังหวัดนครนายกรุ่นกฐินนำฤทธิ์สวยๆเดิมๆองค์นี้พร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จแพรพันเนื้อแร่ฝังตะกรุด9ดอกปิดทองในพิมพ์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี 2539 กล่องเดิมสภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เป็นแพรพันแร่นะคะ พระหนานะคะองค์นี้ก็จะฝังตะกรุดทั้งหมด9ดอกนะคะ เห็นคะด้านนี้5นะคะด้านนี้อีก4เป็น9นะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จแพรพันเนื้อแร่นะคะฝังตะกรุด9ดอกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ต ขนาดตั้งหน้ารถหลวงปู่ค่ำวังว่าจังหวัดระยองสภาพดี น่าใช้น่าเก็บนะคะสภาพดีนะคะล็อกเก็ตสมบูรณ์นะคะ ไม่กระเทาะเลยนะคะลงยา สวยค่ะ ด้านหลังก็กัดจะหลุดไปนะคะแต่ถือว่าสวยนะคะนำไปเลี่ยมก็สามารถที่จะขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงปู่ค่ำนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนเนื้อดินพิมพ์ใหญ่พระอาจารย์ธรรมโชติวัดโพเก้าต้นจังหวัดสิงห์บุรีปี 2513 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสก สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สภาพสวยนะคะ ถึงจะเป็นเนื้อดินแต่ถือว่าสมบูรณ์สวยมากค่ะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับรูปเหมือนเนื้อดินพิมพ์ใหญ่อาจารย์ธรรมโชตินะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นลูกตะกร้อมหาอุดหลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครปี 2560 เนื้อนวโลหะกล่องเดิมสภาพสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสวยน่าใช้น่าเก็บนะคะผิวเดิมๆเลยค่ะแล้วก็จะมียันอักขระ เยอะมากเลยนะคะ มีชื่อจังหวัดนะคะมีชื่อวัดนะคะ สวยค่ะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับลูกตะกร้อมหาอุดหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกำลังแผ่นดินโครงการหลวงเนื้อผงปี 2539 ผสมผงศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากปลุกเสกพิธีใหญ่กล่องเดิมสภาพสวย สภาพสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระสมบูรณ์นะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระกำลังแผ่นดินโครงการหลวงนะคะเนื้อผงองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรวยรวยเฮงเฮงหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2560 เนื้อฝาบาทกระไหลทองต่อโค้ดกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะกระไหลทองเต็มเป๊ะเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญรวยๆเฮงๆนะคะหลวงพ่อรวยวัดตะโกสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นรวยยั่งยืนปี 2554 เนื้อฝาบาทต่อโค้ดกล่องเดิมสภาพดีเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะตอกโค้ดบริเวณด้านหน้าด้วยค่ะ นี่ค่ะสวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะวัดตะโกรุ่นอายุยั่งยืนนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเนื้อนวะโลหะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรรุ่นทรงเจริญปี 2549 ต่อโค้ดกล่องเดิม สภาพดีนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะสวยเดิมค่ะสวยๆแบบนี้ก็น่าใช้น่าเก็บนะคะ ด้านท้ายก็จะมีชื่อนะคะแล้วก็พศเลขตัวเลขนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่750ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระยอดธงหลวงปู่ทวดรุ่นพึ่งบุญบารมีพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีปี 2554 เนื้อสัตตะโลหะต่อโค้ดกล่องเดิมสวยมากนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากสวยเดิมนะคะผิวสวยมากนะคะ ผิวไม่เปิดเลยนะคะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะเป็นพระยอดธงนะคะสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับพระยอดธงหลวงปู่ทวดรุ่นพึ่งบุญบารมีนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.